มาดูข่าวที่น่ายินดีนะคะ แล้วก็ต้องลุ้นตามไปด้วยก็คือเรื่องของกีฬาโอลิมปิกนะคะ ที่ก็มีอีกหนึ่งชนิดกีฬานะคะ ที่เราต้องลุ้นกันในค่ำคืนนี้นะคะ ก็คือกีฬาแบดมินตันนะคะ โดยคุณ ‘วิว’ กุลวุฒินะคะ นักกีฬาแบดมินตันทีมชาติไทยก็เปิดเผยว่าการแข่งขันโอลิมปิกครั้งแรกของเขานะคะ มาถึงขั้นนี้ได้นะคะ เข้ารอบชิงชนะเลิศชิงเหรียญทองเนี่ยก็อยากจะได้เหรียญทองนะคะ กลับมาฝากคนไทยทั้งประเทศนะคะ ซึ่งหลังจากที่คุณ ‘วิว’ กุลวุฒิ วิทิตศานต์นะคะ นักตบลูกขนไก่ทีมชาติไทยสามารถจะเอาชนะลีซีเจียนะคะ มืออันดับ เจ็ด ของโลกจากมาเลเซียมาได้ สองต่อศูนย์ เกมนะคะ ด้วยคะแนน ยี่สิบเอ็ดต่อสิบสี่ แล้วก็ ยี่สิบเอ็ดต่อสิบห้า ก็รอชิงชนะเลิศนะคะ เหรียญทองโอลิมปิกเกม ซึ่งเจ้าตัวนะคะ ก็บอกเปิดใจกับทีมข่าวของ เอ็น บี ที นะคะ บอกว่าเป้าหมายในรอบชิงชนะเลิศเนี่ย ไม่ว่าจะเจอใครนะคะ ก็เป็นนักกีฬาที่เก่งทั้งคู่นะคะ มาถึงขั้นนี้แล้วเจอใครก็ได้ เพราะว่าแบดมินตันชายเดี่ยวระดับนี้ก็มีมีความสามารถที่สูสีกันนะคะ แล้วก็บอกว่าครั้งนี้เนี่ยเป็นโอลิมปิกครั้งแรกก็จะทำให้ดีที่สุดมาถึงรอบชิงชนะเลิศแล้ว ถ้าเป็นไปได้ก็อยากจะไปถึงเหรียญทองนะคะ อยากนำเหรียญทองกลับมาฝากคนไทยทั้งประเทศให้ได้ ซึ่งก็เป็นกำลังใจกันด้วยนะคะ ฝากคนไทยเนาะเป็นกำลังใจให้กับคุณ ‘วิว’ ด้วยนะคะ
ในค่ำคืนนี้นะคะ ตั้งแต่ในช่วงเวลาประมาณ สองทุ่มสี่สิบนาทีเป็นต้นไปค่ะ
ถือได้ว่าคุณ ‘วิว’ กุลวุฒิ วิทิตศานต์เนี่ยนะคะ สร้างประวัติศาสตร์เป็นคนไทยคนแรกที่ได้เข้าชิงเหรียญทองแบดมินตันโอลิมปิก แล้วก็แน่นอนแล้วได้ได้เหรียญเงินแน่นอนแล้วนะคะ อยู่ที่ว่าถ้าชนะเลิศก็คือจะได้เหรียญทองกลับนะคะ ซึ่งก็ชิงแชมป์นะคะกับคุณวิกเตอร์อาเซลเซนนะคะ มือสองของโลกเนาะ แชมป์เก่าจากเดนมาร์กนะคะ ก็ก็มาลุ้นกันนะคะว่าคุณ ‘วิว’ จะสามารถนำเหรียญทองกลับมาฝากคนไทยทั้งประเทศได้หรือไม่ค่ะ ต้องเอาใจช่วยกันด้วยในค่ำคืนนี้ค่ะ
ครับผมก็เปิดจอโทรทัศน์รอไว้เลยนะครับ หรือว่าบางคนจะเปิดจอโทรศัพท์มือถือรอก็ได้นะครับ ก็จะมีการถ่ายทอดสดนะครับ ให้ได้รับชมแล้วก็ลุ้นไปพร้อมๆกันนะครับสำหรับเหรียญทองเหรียญแรกตอนนี้การันตีละเหรียญเงินแน่นอน
ใช่ค่ะ
นะครับแต่ว่าต้องมาดูกันว่าจะได้เหรียญทองไหมนะครับ ก็ส่งกำลังใจให้กับคุณ ‘วิว’ นะครับ นักกีฬาของเราด้วยนะครับ